นี่คือบรรยากาศที่น้ำท่วมผ่านไป5วัน นะครับ5วันเต็ม มันยังไม่มีทีท่าว่าจะลดนะครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดนี่ก็ไปเก็บเอาข้าวของ ที่ยังหลงเหลืออยู่ ไม่ไหวแล้ว หาที่ทำมาหากินแล้ว เปลี่ยนข้างพายครับ <coughs> โทฟี่หันหน้ามานี่หน่อยครับ
น้องโซฟี่ไม่สนใจเลยครับ
น้ำลดอยู่ไสเย็น โอ้ยังมาลด นี่นะครับถนนนะครับอันนี้คือถนนที่เราเนี่ยนี่คือถนนที่สูงระดับ พอๆกันกับในอาคารเรา ก็ ตอนนี้ก็ สูงอยู่พอสมควรนะครับ จะทำยังไงตอนนี้น้ำไม่ได้ข้ามมาแล้วนะครับน้ำลงชีไป ก็คือน้ำไม่ได้เพิ่มปริมาณไม่ได้เพิ่มขนาดความสูงแต่ว่าจะทำยังไงให้น้ำระบายออกเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าในการ ถ้าเกิดว่าน้ำระบายออกเร็วก็ยังมีโอกาสที่จะต้นไม้พวกที่ทนน้ำ นะครับถ้า อีกสัปดาห์หนึ่งก็ยังมีต้นไม้ที่ทนน้ำอยู่รอดได้ แต่พวกต้นมะละกอนี่ตายแล้วนะครับตอนนี้5วันก็ตายแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เรามีทะเลเป็นของตัวเองแล้ว จากที่เมื่อก่อนเรามีสระน้ำเป็นของตัวเองตอนนี้เรามีทะเลเป็นของตัวเอง นะครับ อย่าว่าเด้ออีก2ปีมันแล้งมันสิว่าโอ้ยอยากได้น้ำปีนั้นเด้มันสิว่าเลยเนาะ พี่น้องเนาะ นะครับ แม่ค้าก็บ่เปิดร้านแม่นบ่เพราะว่าบ่มีคนเขามาซื้อบ่ครับมื้อนี้ ปกติร้านค้านี่คนขาย ไอ้นี่เพิ่นลูกค้าหลาย ว่าที่นี่ลูกค้าเขามายากนะครับบ่มีรถเขามานะครับ แล้วก็มีคนมาแจกของกินนะครับ คุณภรรยาผมก็เพิ่งลงเวรมานะครับมาได้น้ำไม่สูงใช่ไหมครับ
มาได้
อันนี้ได้อาศัยบ้านญาติอยู่นะครับก็
มีกับข้าว
ทอดไข่เจียวแล้วก็ นี่นะครับของ พี่ๆมูลนิธิพี่ๆดาราฝันดีฝันเด่นเพื่อนมา แจกให้นะครับโอ้ขอบพระคุณมากๆเป็นพระคุณอย่างยิ่งอย่างสูงขอให้เจริญรุ่งเรือง
นี่ไงมูลนิธินี้หรือเปล่าตามมูลนิธิอะไร
มูลนิธิหลักเหรอครับ
มูลนิธิ
หลักการกาชาด
หลายๆหน่วยงานช่วย
7 ประการหลายหน่วยงานครับ
มูลนิธิ มูลนิธิอะไรสักอย่างนี้ละค่ะ
นะครับนี่ครับก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับผมช่วงนี้ไม่มีคลิป ในการทำการเกษตรก็ ให้ดูคลิปความทุกข์ยากโอ้อาจารย์เหม่งขนในนี่มาแล้วรอดแล้ว ขนตะบองเพชรมาเสียดายยังว่าอยู่ไม่ขนขึ้นมานะครับ คิดว่าน่าจะอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับถึงจะเริ่มค่อยๆลด แล้วเราก็จะค่อยๆสูบน้ำออกนะครับก็ ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะครับกับ พี่น้องชาวที่ประสบอุทกภัยทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสู้ไปด้วยกันเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาเราเจอวิกฤตเรื่องของโควิดนะครับหนักหนาสาหัสเอาการนะครับ เรามาเจอน้ำท่วมนะครับหลังจากโควิดเรามาเจอน้ำท่วมผมก็ต้องฟื้นฟู ฟาร์มอีกนะครับก็ ทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับดังคำพระพุทธเจ้า ตรัสไว้นะครับ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเพราะฉะนั้นพวกเราก็ ขอให้สู้ต่อไปนะครับ ทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับทางโลกนี้ก็ดำรงชีวิตอยู่ในศีลธรรมอันดีนะครับ พุทธเจ้าทำนายหลังกึ่งพุทธกาลนี่เกิด ภัยพิบัติเกิดกาลียุคนะครับก็ ถ้าเรามีศีลมีธรรมก็จะอยู่รอดได้ นะครับปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผม <coughs> ตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ก็ ลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจขอบคุณ FC ที่หลังไมค์มา แสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับจากใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับทุกท่าน สวัสดีครับ